สหรัฐอเมริกาบอกยูเครน ดูแลตัวเองนะกี้ ยุโรปหากจะช่วยจ่ายเอง เราจะขายปืนให้ 3 2 1 สวัสดีครับทุกคน วันนี้แอดจะมาเมาเรื่องสุดขำขื่น J.D. แวนรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาออกมาประกาศ ชาวอเมริกันเบื่อเต็มทีกับการจ่ายเงินช่วยยูเครน ยุโรปอยากสู้ต่อ ควักกระเป๋าเอง เหมือนตบไหล่บอก ดูแลตัวเองนะกี้ วันนี้เราจะมาแกะปมทำไมสหรัฐอเมริกาถึงโยนภาระให้ยุโรป แล้วสงครามยูเครนรัสเซียจะจบยังไง พร้อมแล้วไปลุย ย้อนไปวันที่ 10 สิงหาคม 2568 แวนออกมาพูดในรายการ Sunday Morning Future กับมาริอาบาติโรโม ชาวอเมริกันเบื่อแล้วที่ต้องควักเงินช่วยสงครามยูเครน ถ้ายุโรปอยากช่วยต่อจ่ายเอง เราขายอาวุธให้แต่ไม่จ่ายให้แล้ว คำพูดนี้เหมือนตีหน้าฉาดใหญ่ สหรัฐอเมริกาที่เคยเป็นพี่ใหญ่ทุ่มเงินช่วยยูเครนตอนนี้บอก พอ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ มาดูกัน แวนเพิ่งบินไปลอนดอนวันที่ 8 สิงหาคม ไปคุยกับเดวิด แลมมีรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษและเจ้าหน้าที่ยูเครน จุดประสงค์คือปูทางให้ทรัมป์เจรจากับปูตินที่阿拉สกาวันที่ 15 สิงหาคม หวังจบสงครามยูเครนรัสเซียที่ลากยาวมา 3 ปีครึ่ง รัสเซียเสนอดีลหยุดยิงโดยขอครองภาคตะวันออกของยูเครน แต่โวโลดีมีร์ เซเลนสกีประธานาธิบดี ยูเครนปฏิเสธทันควัน บอกว่าดีลที่ไม่มีเราคือดีลที่แท้งก่อนเกิด ฟังดูเดือดใช่ไหม แวนย้ำว่านี่หน้าบ้านยุโรป สงครามนี้อยู่ใกล้ยุโรปไม่ใช่สหรัฐอเมริกา เขาบอกให้ยุโรปรับผิดชอบมากขึ้น ถ้าคุณรักยูเครนนักก็จ่ายเอง สหรัฐอเมริกาพร้อมขายอาวุธในราคาพิเศษ แต่เงินต้องจากกระเป๋ายุโรป แวนยังยกผลงานทรัมป์ที่เคยกดดัน NATO ให้เพิ่มงบกลาโหมเป็น 5% ของ GDP และให้ NATO ซื้ออาวุธสหรัฐอเมริกาส่งให้ยูเครน แปลว่าสหรัฐอเมริกายังได้กำไรจากสงครามแค่ไม่อยากจ่ายเอง นี่มัน America First หรือ America Sell First มาดูตัวเลขกัน สหรัฐอเมริกาทุ่มเงินช่วยยูเครนไปแล้ว 75 พันล้านดอลลาร์ตั้งแต่ปี 2565 โพสต์ใน X บอกว่าเยอรมนีอังกฤษฝรั่งเศสช่วยยูเครนรวมกันมากกว่าสหรัฐอเมริกาในปี 2567 แล้ว ถ้าสหรัฐอเมริกาถอนตัวจริงยุโรปต้องควักเพิ่มแน่ แต่ยุโรปพร้อมไหม คายาคันลัสจากคณะกรรมาธิการยุโรปบอกว่ายูเครนต้องมีส่วนในดีลนี้ ถ้าไม่มีดีลนี้ก็เหมือนลม ชาวยูเครนเองก็โวย เซเลนสกีบอกจะไม่ให้รางวัลรัสเซียด้วยดินแดนเรา ฝั่งสหรัฐอเมริกาล่ะ แวนบอกว่า ชาวอเมริกันเบื่อ ภาษีเราต้องไปช่วยสงครามนี้ทำไม เขาโยนบอมใส่ยุโรปเลย นี่หน้าบ้านคุณ คุณจัดการเอง แต่จริงๆ แล้วสหรัฐอเมริกาอาจแค่ใช้กลยุทธ์ขู่ เพื่อให้ยุโรปซื้ออาวุธอเมริกามากขึ้น โพสต์ใน X บอกว่า NATO เริ่มซื้ออาวุธสหรัฐอเมริกาให้ยูเครนแล้ว เช่นเนเธอร์แลนด์ทุ่ม 500 ล้านยูโร ดูเหมือนสหรัฐอเมริกาจะยังอยู่ในเกมแค่เปลี่ยนจากให้ฟรีเป็นขายของ ทรัมป์เคยโม้ว่าจะจบสงครามใน 24 ชั่วโมง แต่ดูทรงแล้วยาก การเจรจาที่阿拉สกาไม่ใช่เรื่องง่าย รัสเซียอยากได้ดินแดน ยูเครนไม่ยอม ยุโรปก็ยืนกรานว่าต้องปกป้องยูเครน แวนเองก็บอกว่าดีลนี้อาจไม่ทำให้ใครแฮปปี้ แต่ถ้าไม่มีดีลสหรัฐอเมริกาอาจเดินจากไป นี่คือละครการเมืองหรือแค่เกมขายอาวุธ ต้องรอดู ปิดท้าย เอาล่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสงครามมันซับซ้อน สหรัฐอเมริกาบอก ดูแลตัวเองนะกี้ แต่จริงๆอาจแค่เปลี่ยนจากให้ฟรีเป็นขายของ ยุโรปจะรับมือไหวไหม ยูเครนจะยอมถอยหรือสู้ต่อ ฝากทุกคนไปคิดต่อนะ ถ้าจะช่วยเพื่อนต้องช่วยยังไงให้ตัวเองไม่เจ็บ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องเราด้วย แล้วเจอกันใหม่กับเรื่องขำๆแบบนี้ บายยอยอ